เจ้ามิตรภาพครับพี่น้องสถานะล่อขึ้นต้นไม้ครับเปลี่ยนกับเจ้ารอมื้อนี้เอามาสองต่อ รอลุ้นนำกันครับพี่น้องมื้อนี้เขาเว้นครับผมสิหมานบ่น้อเนาะ นี่ครับบ่สนฝ่าสนไฟล่ะขันอย่างเดียวล่ะ บ่ขันแต่ในน้ำกับห่อผ้าพายมา ขี่รถพาตลาดไปจอดซื้อของขันใส่เนาะครับโอ้ยแม่ค้าเรียกเบิ่งว่าซั่น สำหรับเจ้ามิตรภาพนะเก๋าแฮง ต้นขี้เหล็กต้นเก่าบ่ล่ะครับมีนกไปเถียงอยู่สองตัว นกจากป่าพุ่น บ่รู้ว่าสิเหยียบบ่ครับพี่น้องมันคุ้นแล้วครับ ผมใส่ดูแห้งนะครับมันขึ้นครับมันปีนเที่ยวขึ้นเที่ยวลงต้นไม้เกลี้ยงหมดล่ะนี่ครับมันพะเนียดสายปีน นี่รอลุ้นเบิ่งพี่น้องยักชั่วโมงก่อนว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับเจ้ารอ กันบ่นั่นนึงอีหลีก็สิเปลี่ยนเจ้ามิตรภาพขึ้นแทนแต่ว่าสิเปลี่ยนต้นไทรครับพี่น้องมื้อนี้อยู่นำกันยาวครับฮอดสี่โมงครับผมเข้าเวรนะครับวันนี้พี่ติดเวร รอเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเจ้ามิตรภาพ ออกตากแดดจักหน่อยคือไก่ตีนี่แหละ ใหญ่เจ้ามิตรภาพไปใส่ไว้ต้นไม้ต้นน้อยๆนั่นพี่น้อง พอดีเห็นนกมันลงมากิน หินกินเหยื่ออยู่ อยู่เดินนะครับแล้วมันก็บินขึ้นไปจับต้นนั้น ก็เลยไปใส่เล่นไว้พี่น้องต่างอาบแดดนก นะครับ เบิ่งได้ว่าสิหมานบ่ <laughs> ต้นต่ำๆพี่น้อง นี่กำลังขันโยนแล้วครับเจ้ามิตรภาพ บ่ได้สนใจบ่ได้ลมว่าแรงแล้วครับพี่น้อง คันได้นี่สิว่าหมานเติบพี่น้องนี่ต้นต่ำๆนี่ รอลุ้นนำกันครับผม เอาลงมาพี่น้องเจ้ารอครับใส่ไว้แต่มื้อเช้าเอาลงมากินน้ำกินเหยื่อ ลมแห้งครับผมนกเฉลยบ่เข้าใกล้เลยนกป่า สั่นดืดๆๆอยู่ <laughs> เจ้ารอ ตอนนี้เจ้ามิตรภาพนะครับขึ้นแทนพี่น้อง เราลุ้นนำกันครับสิมีแต้มบ่มื้อนี้ต่อยากแฮงครับ